ร้อนอ่ะ
เนี่ยเลือกได้ ร้อนเกินไป
ขาดตรงนี้ รับหลอดทั้งขาแต่ขาจะพลิกไม่โดน
แล้วขาที่
ขา ได้อะ
มันต้องกดก่อน
ของทางเรารู้ป่ะ
เรา
ไม่ดีเว้ยค่ะ
อ๋อมัน นี่มีศึกษา
รับหลอดฝาฝา
วันก็คือวัน
วัน วันที่ มันมีอยู่วัน
อ๋ออันนี้แบบเพื่อแคลอรี่ ต้องใส่ทีละเดียว โอเค
ก็รับ ก็ ทาง สั่งอะไร
เอาอะไร
แก้ว เดี๋ยว กัน
เขาไม่มีละไม่รับฝารับหลอด ลดราคาให้เลย อ๋อแก้วนี้เหรอ
แก้ว
หวานไม่ค่อย
เต่าซับโซดาเว้ย ลองกิน
อยากลองเข้าไม่แพงครับ ปั่นสามสิบ
กินแล้วขี้แตก
ชิมนะ หวานก็ต้องดีนะเนี่ย แต่ว่านอกไม่ค่อยหวานนะนอกอ่อน ก็ได้อยู่แต่อร่อยดีพี่อยากกินเนี่ยประมาณนี้ แต่ว่าปกติอะรสชาติประมาณนี้คือสั่งหวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อยากลองโกโก้
แต่นี่คือหวานปกติ
เอ้ยอยากลองโอวัลติน เลือกไม่ได้เหรอ นี่ดีกว่าเมนูใหม่ โกโก้สตรอเบอรี่ไหม รถโรงเรียน
เอ้เมื่อกี้พี่พี่เติม wallet เรียบร้อย เข้าเท่าไหร่วะสี่หกกิโลอ่ะ
เป้หวานทุกขี
เพิ่มหวานก็ได้เพราะว่า เพราะว่าพี่สั่งหวานร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนหวานห้าสิบอ่ะเหมือนสั่งอเมซอนแล้วหวานห้าสิบอ่ะ มาเดี๋ยวพี่จ่ายให้ แหมแต่ทีโรตัสเชียวไวนะ ทีโรตัสไวกว่าพี่ไม่หรอกพี่มัวแต่หยิบของ แต่รสชาติอะโอเค
ศูนย์เลย
แต่มันออกแบบให้สั่งง่ายดีแหละ
นานจัง
ออกเป็นแก้วกระดาษด้วยแก้วหลังโลก
ที่จริงไอ้หลอดไอ้เนี่ยมันต้องรอก่อน
ของเปียวมันเมนูเมนูเยอะกว่าพี่
เอ้าก็ภูเขาไฟลงโรงเรียน เอาเป้กดแดงมาแล้วอ่ะ มันอัดอยู่อะไอ้แดง
เลี้ยงสัตว์ อันนี้ผับปะก๊อต ออกแล้ว
อ้าว
ออกมีสถิติด้วย
ปั่นเลยช้า มีเป๊ปซี่ด้วยเหรอ
เลือกได้
ระวังปาก ไม่แย่งเป้กินนะมีแก้วกับเม็ดนะ
ไม่มันปั่นอันเนี้ย แต่มันไม่มีเลือกไซส์นะเมื่อกี้
มาแล้ว ใช่ไหม กินได้เลยเหรอ
ท็อปปิ้ง
อร่อย
มันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบแหละเพราะเป็นเครื่องอัตโนมัติอยู่แล้ว มันเมนูมันเซ็ตเป๊ะๆอยู่แล้วส่งค่า ค่าคำนวณสูตรเอาไว้ กินยังไงก็รสชาติแต่พี่ชอบอะไรแบบนี้ ชอบกินอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ รสชาติดั้งเดิม
โรงเรียน หวานสุดเข็ด สุดเข็ดเลยอ่ะ อร่อย
ปกติมันหวานอยู่แล้ว
นี่อร่อยว่ะ
พี่เลือกในเมนูอะไรนะชาเขียวญี่ปุ่น มัทฉะลาเต้ก็ใส่แบบ ที่ไม่ที่ไม่กินครีมที่กินแต่อะไร เฮ้ยชาผสมปักได้
ใช่แล้วเมนูเมนูใหม่ตอนแรกเอาอะไรช็อกโกแลต
อ๋อนี่มันแก้วยาวป่ะเมนูสี่สิบ
อันนี้ยอดขายเนาะ
แต่ตัวเลขขึ้นช้าใช่ไหม อ๋อมันเฟดเป็นเฟดช้าด้วย อ๋อมันก็ยังมีระบบเติมเงินอยู่ สมัยเป็นคนเติมเดี๋ยวนะพรุ่งนี้